นี่ไงกองทัพภาคที่2มาส่งมาเผยแพร่การ์ตูน
ครับ
ทหารมีไว้ทำไมอ่ะเพลงแรปเนี่ย
อ๋อเพราะว่าประเด็นนี้มีคน
คือมันตลกมากอ่ะ
คุยเรื่องนี้กันในสังคมเยอะ
คือคุณจะมาโปรโมทอะไรก็ตามแต่อะไรอย่างนี้แต่มาบอกว่าแล้วมันมีภาพ ที่เหมือนกับแบบฝ่ายค้านฝ่ายต่อต้านอะไรบอกว่าเราไม่ต้องการทหารกลับเข้ากรมกองไปไร้ประโยชน์ประเทศอื่นเขาไม่รบกันแล้วสมัยนี้เขาใช้เรือประมงไปรบแล้วเปลืองกระจอกเขาไม่รบกันแล้วรบไปก็ไม่ชนะ
อืม อืม
อันนี้คือไอ้การยัดถ้อยคำเข้ามาเนี่ยมันสะท้อนทัศนะกองทัพมากเลยนะว่า
อืม อืม
เฮ้ยโบราณล้าหลังมาก โบราณล้าหลังโคตรเลย
อืมอืมอืม
คิดว่าเขาจะยกเลิกทหารแล้วเอาเรือประมงไปรบก็ไอ้ที่คนเขาต่อต้านนั่นก็คือ
คือเขา
เรือดำน้ำ30,000 ล้านอ่ะ
ก็คือการใช้งบประมาณที่เขามองว่าไม่จำเป็นกันหรือไม่ก็เรื่องเกณฑ์ทหารไม่ใช่ยกเลิกการเป็นทหาร
อันนี้มันเป็นไวรัลล้อกันเลยนะฮะแบบคล้ายๆกับว่า มันมีคล้ายๆบอกว่า อันเนี้ยมันมีตอนท้ายนะคลิปเขาบอกว่า เหมือนกับยายตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยโอ้แบบคล้ายๆว่าโอ้ยทหารหายไปไหนหมดอะไรเงี้ย
ฮะ หายไปไหนหมด
ไม่ได้มาช่วยประชาชนแล้วหรืออะไรเนี่ย
อืมอืม
ในโลกออนไลน์เขาเฮฮากันหมดแล้วทหารหายไปไหนไปเป็นสวครับ
สวไงไปดูในสวสิ
ไปเป็นสวครับ
มาเป็นนายกด้วย
ไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจครับ
อ่า
คือเอาพูดตามหลักก่อนนะ
มาเล่นการเมือง อ่า
คือคุณคิดว่าทหารเนี่ยมันอยู่เหนืออำนาจอธิปไตยของประชาชนเหรอ
อ่า
ถ้า เสียงส่วนใหญ่และคนที่ได้รับมาจากการเลือกตั้งเนี่ยเขาอยากจะยกเลิกทหารก็ยกเลิกได้ฮะ
อืมอืมคอสตาริกาไงเขายุบกระทรวงกลาโหมเลย
เอาหลักการนี้ก่อนนะ หลักการนี้ก่อนนะคุณอยู่ภายใต้รัฐบาลพลเรือนครับ
ครับ
ที่มาจากการเลือกตั้งครับ
ฮะฮะ แต่ว่าเอาที่เขาเสนอตอนนี้จริงๆแค่ยกเลิกการเกณฑ์ทหาร
ยกเลิกเกณฑ์ทหารคุณก็บิ้วไปใหญ่
เขา คือเขายก
ไม่มีใครเขายกเลิกทหาร
เขาคือบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นได้
หนึ่ง
ฮะ
อันที่หนึ่งยกเลิกกันนะอันที่สองมันต้องยุบหน่วยงานของกองทัพบางหน่วยที่มันไม่ใช่หน่วยรบโดยตรง
อืม อืม
ที่มันสิ้นเปลือง
อ่าอ่า
ซึ่งอันเนี้ยทหารอ้างว่าอุ้ยมีไว้ช่วยประชาชนไม่ใช่ฮะไม่ใช่
อืม
มันเป็นภาระไอ้กองไอ้เอางบประมาณอันนั้นเนี่ยที่แบบว่าคุณเอาไปแบบว่าอ้างว่าทหารไปช่วยประชาชนเนี่ย มาใช้กับหน่วยพลเรือนอย่างเช่นอะไรนะพวกอะไรป้องกันภัยอะไร
อืม อืม
พวกนั้น
ครับ
มีประโยชน์กว่าอีก
พูดถึงเรื่องของการเลือกตั้งวันที่ 14วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะฮะมีผู้บัญชาการทหารบกนะฮะทางพลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองเนี่ยรองโฆษกกองทัพบกเขาบอกว่าทางผบ.ทบ.ได้กล่าวถึงการเลือกตั้งซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ ว่าที่ผ่านมากำลังพลได้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตในหลายพื้นที่ด้วยความเรียบร้อยการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญต่อประชาชนต่อประเทศชาติ และสำคัญต่อกำลังพลรวมถึงครอบครัวจึงต้องคิด พิจารณาใช้สิทธิ์อย่างรอบคอบบนพื้นฐานของข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับตนเองครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมและสร้างความมั่นคงให้กับประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราวสนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังเขาโพสต์ Facebook เสริมในประเด็น เรื่องทบคลายกฎเหล็กเลือกตั้งด้วยนะฮะ ไฟเขียวทหารว่อนอันนี้ผมอ่านดูที่คุณวาสนาเขาโพสต์ด้วยนะฮะ คุณวาสนาเขาบอกว่า ไฟเขียวให้ใช้รถทหารขนกำลังพลไปเลือกตั้งได้
ฮะ
เดี๋ยวผมอ่านที่คุณวาสนาโพสต์ก่อนนะคุณวาสนาเขาบอกว่ารับประชาชนในพื้นที่ห่างไกลไปเลือกตั้งได้ใช้รถทหารขนหีบบัตรได้ในพื้นที่ที่ก่อความไม่สงบถ้ากกต.ประสานขอมาแต่ห้ามใช้หน่วยทหารเก็บหีบบัตรแถมไม่ใช้พื้นที่หรืออาคารของหน่วยที่จะเป็นที่ทำการชั่วคราวของกกต.จังหวัดได้ก็คืออย่างนี้ก็คือว่าผบ.ทบ.เนี่ยตามที่คุณวาสนาเขาอ้างเนี่ยนะฮะข่าวเนี่ยให้ดำริให้มีการให้ความร่วมมือกับกกต.แต่ว่ามันมีการตีความว่าไอ้เรื่องของการใช้รถทหารอะไรได้เนี่ยมันเดี๋ยวมันจะไปเข้าข่าย
คนจะไม่ไว้ใจ
เดี๋ยวคน
อย่าไปใช้ทหารขนรถทหารขนบัตรเลย
ขนไปใช้สิทธิ์อะไรเงี้ยเดี๋ยวโดนด่าอย่างนั้นอีก
หรือว่าไปตั้งหน่วยเลือกตั้งในค่ายทหารคนก็เสียวแล้ว
เพราะว่า
ทำไมคนถึงจะไว้ใจทหารมากกว่า เอาอสมได้ไหม
ก็เดี๋ยว
<laughs>
คือ
<laughs> ผมเอาอสมขนได้ไหม
อ๋อแต่คืองี้มันมีการเอากฎของอดีตมาคลายให้ดูได้บอกว่ามันยังมีเรื่องที่เคยห้ามไว้ก็คือห้ามไม่ให้กำลังพลของทบเป็นคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งแล้วก็การสนับสนุนยานพาหนะของทบในการเลือกตั้งเนี่ยสามารถจัดยานพาหนะของหน่วยเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับกำลังพลเดินทางได้นะฮะอันนี้ไม่ผิด
ได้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 อันนั้นได้
แต่ว่าคนแค่มันอยู่ที่ว่าคุณจะขนไปกี่คือมันคนแค่นึกภาพแล้วเริ่มกลัวไงแต่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะเนี่ยอาจจะ
ฮะ
ผบ.สั่งให้ความร่วมมือเฉยมั้ง
หลักๆมันก็มาจากความไม่ไว้ใจกองทัพนั่นแหละ
แต่ว่า คือ
เขาไม่ได้สั่งให้ยึดเขาสั่งให้ร่วมมือ
กองทัพควรจะประกาศว่าไว้ใจผมเถอะเรื่องพวกนี้ผมไม่ทำหรอกถ้าผมทำผมรับประหาร
แต่บิ๊กบี้เขาไม่นั่นอยู่แล้วนี่เขาไม่
แต่ทัศนทหาร มันคือเป็นปัญหาเรื่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมมันมีส่วนเกี่ยวพันมีผลประโยชน์ได้เสียกับการเลือกตั้งอยู่แล้วตั้งแต่เรื่อง ยกเลิกเกณฑ์ทหารเรื่องที่แบบจะเป็นรูปกองทัพใช่ไหมฮะมันก็มีผล
ฮะ ผมไปที่เรื่องของรวมไทยสร้างชาตินิดหนึ่งได้ไหมฮะเพราะว่ามันมีประเด็นเกี่ยวกับการยิงเลเซอร์หาเสียง
เฮฮามากเลยครับ
มันเป็นข้อความเชิญชวนให้เลือกหมายเลขของพรรครวมไทยสร้างชาติแต่ว่ามันไปปรากฏบนเสา ใหญ่เลยนะฮะของสะพานพระราม 8 เมื่อคืนวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาคนก็ตั้งคำถามอยู่ว่าเฮ้ยตกลงแล้วหาเสียง
มันเป็นอภิสิทธิ์เปล่าที่คนสงสัยนั่นแหละ
คือ แล้วมันแบบประสานยังไงให้
เป็นรัฐบาลอยู่
คือ มันประสานหรือสั่งหรือซื้อ ad คือประเด็นคือว่ามันซื้อ ad ได้ไหมซื้อ ad ได้ไหมหรือมันต้องใช้อำนาจสั่งการระดับไหนอ่ะ
หรือว่ามันได้แล้วที่ผ่านมาคนไม่รู้
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันก็ปรากฏว่าข่าววันนี้ที่เขารายงานกันก็คือว่ารวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะเขาชี้แจงออกมานะว่า
ฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะพบว่านางสาวทิพานันสิริชนะเนี่ยนะฮะรองโฆษกประจำสำนักนายกเนี่ย เขาได้ขออนุญาตต่อทางปลัดกรุงเทพมหานคร เพื่อดำเนินการดังกล่าวเนี่ยยิงเลเซอร์เนี่ยด้วยจดหมายส่วนตัว โดยไม่ได้หารือหรือแจ้งให้ทางพรรคทราบหรือขออนุญาตผู้บริหารพรรคแต่อย่างใด นี่คือ รองโฆษกประจำสำนักนายกซึ่งตอนนี้ก็คือในช่วงยุบสภาเนี่ยแต่ว่าเป็นก็คืออดีตหรือรักษาการรองโฆษกเนี่ยนะ เมื่อพรรคได้รับทราบข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ตำหนิและทำหนังสือตักเตือนพร้อมทั้งสั่งการไปยังนางสาวทิพานันให้หยุดดำเนินการดังกล่าวโดยทันทีเสร็จแล้วโหนี่เขาพรรคเขาจัดใหญ่เลยนะเขาบอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต้องขออภัยอย่างยิ่งมาณโอกาสนี้ คราวนี้คำถามก็ตามมาเยอะซึ่งสงสัยกทมต้องชี้แจงว่าไอ้
ชี้แจงแล้ว
ชี้แจงแล้วฮะ
กทมชี้แจงแล้ว
ฮะคุณชัชชาติ
ว่า
บอกแล้วว่ามันมีการขออนุญาตใช้ลานริมแม่น้ำสวนหลวงสะพานพระราม8ก็คือใต้สะพานพระราม8ตรงนั้น
ครับ
โดยแนบรูปแบบรายละเอียดที่จะขอใช้งานและมีการระบุว่าจะขอฉายภาพข้อความแต่กทมอาจจะตรวจหนังสือไม่ละเอียด ฮะ
น่าจะเข้าใจว่าน่าจะเป็นกทมคงเข้าใจว่าเป็นการหาเสียงปกติไม่ได้คิดว่าจะมีการฉายภาพบนเสาสะพานด้วยเนื่องจากไม่ใช่พื้นที่อนุญาตหาเสียงนะก็คือแบบทีนี้ก็คือคุณชาชาติก็บอกว่าอาจจะต้องให้หยุดการหาเสียงลักษณะประกาศไปก่อนเนื่องจากอยู่นอกพื้นที่อนุญาตให้ใช้
อ๋อ อ๋อแสดงว่าการขออนุญาตใช้พื้นที่บริเวณนั้นมีลานริมแม่น้ำสวนหลวงสะพานพระราม8
ฮะ
แต่ว่าคุณชัชชาติเขาพยายามจะอธิบายว่ามันเขาไม่
จินตนาการไม่ถึง
ไม่ได้ลำเอียงคืออาจจะแบบคล้ายๆว่าทางกทมเจ้าหน้าที่กทมคงคิดว่าขอแค่ใช้
ว่าจะยิง
ใช่ใช่เข้าใจได้
พื้นที่แบบหาเสียง
แต่ว่าผมรู้สึกว่าโอเคผมแค่นั่งคิดว่าหมายความว่าถ้าผมมีบริษัทเอกชนเนี่ยผมอยากจะโฆษณาอะไรเนี่ยผมยิงเลเซอร์ผมไปเช่าที่แล้วยิงเลเซอร์ขึ้นตรงนั้นได้ไหมผมไม่ได้ว่าอะไรนะคือทำได้ไหมคือแบบถ้าทำได้อีกหน่อยคน
ฮะ อ่าฮะ ไม่ได้ มันถือว่าเป็นพื้นที่ราชการไง
แล้วทำไมเขาไปยิงได้เป็นพรรคการเมืองอ่ะ
ก็มันถึงจินตนาการไปไม่ถึงมันก็เกิดคืองี้เวลาขอใช้สถานที่ลานเนี่ยมันก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ๋อเสาที่อยู่ตรงเวทีคุณก็จะฉายอะไร อะไรไปมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เหมือนเป็นฉากเวทีอ่ะ
คือจริงๆนี่เขาคิดใหญ่มาก
แต่ว่ามันใครจะไปจินตนาการถึงว่าคุณจะยิงทั้งเสา
เฮ้ย ยิงเลเซอร์ขึ้นเสาใหญ่
ฮะ
คือจริงๆผมคิดว่ามันทำได้นะ
เลย
เฮ้ยผมก็ว่าได้นะ
ผมก็ว่าได้นะ
แต่เขา
ก็ทำให้มันเป็นปกติ
ผมคิดว่าการหาเสียงเราเนี่ยอย่าไปคิดซีเรียสแบบบ้าๆกกตคือ
เออ เขาสร้างสรรค์
เราเปิดให้
ไม่แต่เดี๋ยว
นะ
ได้เปิดให้สร้างสรรค์ได้นะ
เขาสร้างสรรค์นะ
รู้แต่เสาสะพานพระราม8มันควรจะมีไว้ในการยิงอะไรที่มันแบบ
แต่ อันนี้มันคือไม่ผมว่าได้สิ
ก็ได้ ก็ทำให้ทำทุกพรรคไง
อ๋องั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เพื่อไทยไปเช่า
แต่ว่าให้ทุกพรรคไง
เออ
บ้างเลย
ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันไปโผล่ที่รวมไทยสร้างชาติแล้วเราก็เลยสงสัยคนก็เลยสงสัยว่ามันอภิสิทธิ์ประยุทธ์หรือเปล่า
ใช่ใช่
นะ
แต่พรรคอื่นเขาก็ไม่คิดทำอะไรแบบนี้ไงใช่ไหม
นั่นแหละ คือพรรคอื่นไม่กล้าทำว่าขืนทำเดี๋ยวกกต
อ๋อ
ใช่
เอาตาย
ถูกฮะ
เข้าใจ
เอาแต่
พรรคอื่นไม่กล้าทำ
ป่ะ
นี่หนึ่งรวมไทยสร้างชาติเองเขาก็บอกเขาไม่ได้ทำนะเขาบอกที่พานันไป
ที่
เขาบอก
ทำเอง
พานันเป็นคนทำ
ที่พนันทำเอง
เป็นผลงานของบิ๊กรวมไทยสร้างชาติ
เสร็จแล้ว
บิ๊กรวมไทยสร้างชาติ
บิ๊กที่พนัน ซวยเลย
เขาบิ๊กระดับเขายิงเลเซอร์โปรโมทพรรคขึ้นสะพานพระราม8ได้อะฮะมันต้องบิ๊กนะคุณชูวัฒน์ ลองคุณชูวัฒน์อยู่พรรคอื่นแล้วไปประสานนี่ก็โดนปฏิเสธมาแล้ว
แต่ว่ามันระบบราชการไทยแล้วก็วิธีการเล่นงานทางเทคนิคอย่างเงี้ยมันก็จะโดนไงอย่างเช่นอาจารย์สมชัยก็ตั้งคำถามไงว่าเฮ้ยนี่ป้ายขนาดเนี้ยมันเกินกว่าที่กกต.กำหนด
นี่คุณ ใช่ มันเกินป่ะ
ป้ายมันใหญ่มากนะเสาเนี่ย
นี่ เอาง่ายๆถ้าเป็นก้าวไกลทำเนี่ยสงสัยโดนสวน
นี่ขนาด
ฮะ
ตั้งแต่ว่า
ก้าวไกลเนี่ยศรีสุวรรณก็ไปร้องแล้วเนี่ย บัตรส่วนลดเอื้อพรรคส้มเนี่ย ไอ้ร้านค้าเนี่ย
ศรีสุวรรณร้องก้าวไกลอีกแล้วเหรอ
ร้องก้าวไกลอีกแล้วเนี่ย
ทำไม
มันมีการแบบร้านค้ากรอกข้อมูลชวนเลือกอะไรเงี้ย
เป็นอะไรนักหนาวะ
เข้าข่ายช่วยหาเสียงนะ
เออ
ต้องถูกคำนวณค่าใช้จ่ายเลือกตั้งเนี่ยคือประเภทแบบหัวคะแนนธรรมชาติทั้งหลายที่ไปช่วยก้าวไกลเนี่ย
ไม่ได้
ต้องไม่ได้นะประชาชนเนี่ยมันไม่มีนะที่จะไปเป็นแบบหาเสียงในธรรมชาติมันต้องได้รับจ้างมา
สิ่ง อ่า หัวคะแนนธรรมชาติไม่ได้
ต้องรับเงินไม่ได้
มาด้วยศรัทธาเนี่ย
ศรีสุวรรณบอกไม่มีทุกคนมันต้องมีค่าใช้จ่ายหมด
มาด้วยศรัทธาไม่ได้ต้องมาด้วยการงบประมาณเท่านั้น
ใช่ไหม ต้องเงินหมด
ไม่ได้แล้วไม่ได้อันนี้เพี้ยนกันไปใหญ่ละ นี่มันการเลือกตั้งฮะก็ไม่ต้องอย่า
ศรีสุวรรณบอก
ไม่
มาด้วยศรัทธาอย่ามาหย่อนบัตรต้องจ้างมา
แต่ว่า ไม่แต่ระบบของเราอ่ะเขาให้คนที่ช่วยหาเสียงเนี่ยต้องมาด้วยการได้รับการลงทะเบียนอย่างเป็นทางการนะมาด้วยศรัทธาแบบจะโผล่มาไม่ได้
ถ้าผู้ช่วย
นี่ไงศรีสุวรรณบอก
บ้า
การมีผู้ทำบัตรส่วนลดแลกแจกแถมให้พรรคการเมืองสีส้ม
อืม
เป็นประเด็นว่าการที่ห้างร้านสถานประกอบการทำบัตรส่วนลดพรรคการเมืองเพื่อจูงใจให้ประกาศเลือกพรรคดังกล่าว เข้าข่ายความผิดหรือไม่
อ
พรบืเลือกตั้งห้ามบุคคลใดหรือผู้สมัครให้จะทำให้หรือผลประโยชน์อื่นใดอะไรเงี้ยมาแล้วครับ
ม อืม
แล้วก็แบบพิมพ์ข้อความว่าวันที่14ให้ช่วยไปกาเบอร์นั้นเบอร์นี้อะไรเงี้ยช่วยหาเสียงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป็นการหาเสียงโดยชัดเจน
ฮะ ฮะ
ทำได้หรือไม่เงี้ยแต่กรณีนี้ถือว่าทำได้ต้องเป็นค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วย
อืม
เป็นค่าใช้จ่ายที่หน้าที่ที่พรรคการเมืองหรือบุคคลหรือห้างร้านต้องไปคำนวณค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วย
ก็ ต้องรายงานให้ครบทุกระเบียดนิ้ว
มาแล้วครับเดี๋ยวก็ยุบพรรคเชิญตามสบายครับ เห็นสถาบันทิศทางไทยเขาบอกอะไรนะ ต้องหาทางยุบใช่ป่ะ ประเภทแบบทับนิวเลยนะ
ฮะ
ยุบพรรคเพื่อยุบพรรคก้าวไกลซะเลยง่ายไหม
ถ้าอยากอยู่กับความขัดแย้งแบบเดิมไม่จบมัน
อืมอืม
ก็ทำฮะ
ครับ
แต่อันนี้สนุกนะนี่เพิ่งอ่านไม่จนหัวลอกกิ้งเลย มันมี อันเนี้ยไวรัลเกือบ10 ล้านวิวฮะ
ฮะ
ใน TikTok มีคนไปขอลายเซ็นประยุทธ์
อันนี้เรื่องจริงไปขอลายเซ็นจริงใช่ไหมฮะ
ลงในสมุด
แล้ว
แล้วไอ้สมุดนั้นมันเป็น
ท่าน
สมุดนั้นมันเขียนว่า Death Note
อ๋อ อ๋อมีคลิป TikTok มันอย่างนี้เดี๋ยวต้องเอาคลิปมาเปิดโชว์กันจะได้คอมเมนต์ได้ถูก
แต่ว่าเมื่อไหร่
สมุดมันเขียนว่า Death Note
การเลือกตั้งมันจะฟรีแบบ
อืม
จะได้เต็มที่สร้างสรรค์ผมชอบนะอย่างที่พนันเนี่ยฉายบนสะพานพระราม 8มันควรจะ
อืม
ทำไปเถอะ
ทำได้นะ
อืมอืม
ใครก็อยากช่วยพรรคไหนเขาก็หาเสียง
ฮะ
ครับ
เขาช่วยกันสิ
ครับ
แล้วจริงๆมันเรื่องค่าใช้จ่ายมันไม่ได้มากกว่ากันเท่าไหร่หรอกมันก็เป็นการฉายไง
เป็นไรไป
ฮะ